CR V สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปสีขาวไมล์แสนสามนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ขายให้ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคันนี้เราซื้อผ่อนจะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำบวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้ารายได้เกิน สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ขอคนเดียวพอสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ FC พี่เสือทุกท่านฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมจะซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับซื้อสดไม่เก็บแวตแล้วก็ซ่อมให้ฟรีอีกสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการฟรีค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ คอลเซ็นเตอร์ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีอู่ในเครืออยู่ทั่วประเทศไทยสไลด์ไม่จำกัดระยะทางถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปกับตัวนี้ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล สีขาวกระจังหน้าใหม่ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อยางดอกล้นๆอีกสี่เส้นไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น แอล อี ดี กับเลนวอชฝั่งซ้ายมีบันไดให้เหยียบให้นะครับตะเข็บข้างเดิม นะครับ แผงภายในมาพร้อมกับเบาะหนังลายไม้นะครับคือเขาเรียกว่าตัวท็อปต้องเบาะหนังลายไม้เท่านั้น นี่ครับตะเข็บข้างเดิม luxury car รถพรีเมียมต่างๆที่เป็นในประเทศไทยต้องเบาะหนังลายไม้เท่านั้น เขาเรียกว่าแสดงถึงความหรูหรามั่งคั่งนะครับแอร์สามตอน นะครับแอร์สามตอนให้แล้ว ล้อแบกดิสเบรกสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับฝาฝาท้ายหลังไฟฟ้า นี่ครับโคตรสวยเลยสีขาวแล้วต้องบอกว่า CR-V มันขับนิ่มขับได้ทุกถนน เนี่ยพี่ดูดิ โอ้โห สุดจัด ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อนะครับพี่ ตะเข็บข้างเดิม นะครับใครอยากดูไลฟ์สดเต็มๆไปดูได้นะครับที่ บ้านฟ้านะครับบ้านฟ้าใช้ชื่อว่า TigerUsedCars ถ้าบ้านต่อต่อใช้ชื่อว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือสะดวกช่องทางไหน ไปช่องทางนั้นตะเข็บข้างเดิมพี่ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเมตร cruise control พวงมาลัย multifunction lane watch ฝั่งซ้ายมีให้ครบหมดแล้วตัวท็อปที่ใครว่ามีให้ครบที่นี่มีครบทุกจุด นะครับท้ายซ้ายเดิม นะครับขวาเดิมครับ ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัดๆเพราะตรงนี้เป็น Honda Earth Dream เทคโนโลยี iVTEC กับ Honda CR-V สองจุดสองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าใครสนใจทักแชทข้อความมาได้นะครับหรือว่าพิมพ์ว่าสนใจหรือโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวเดี๋ยวไป test ได้กันซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไปครับมา มาครับ test ได้นะ ไป let's go นี่ครับ navi กล้องถอย หน้าจอ touch screen โอ้โห ก็ตัวท็อปอ่ะพี่ อะไรที่ตัวท็อปมันมีก็คือมีแล้ว CR-V ผมบอกอย่างหนึ่งนะ รถแม่งนิ่ม ถ้าคุณหาเจ็ดที่นั่งแล้วได้อยากได้ feel เก๋งนะ อันนี้พูดตรงๆนะ คือเจ็ดที่นั่งตอนนี้ในประเทศไทยเรามีเอ่อมี MU-X ที่เป็นไซส์ใหญ่นะ มี MU-X มี Fortuner มี CR-V ถ้าคุณต้องการ feel feel เก๋งนะ คุณต้องซื้อ CR-V แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ feel กระบะ คุณซื้อ Fortuner คุณซื้อ MU-X ถามว่าผมมีไหม ผมมีขายนะครับ MU-X กับ Fortuner ผมก็มี แต่ผมลองขับมาหมดแล้ว มันเป็นคนละ feel กัน Honda นี่คือแม่ง feel เก๋งชัดๆ นี่แล้วดูดิ ผมช่วงล่างเงียบกริบเลยเครื่องไม่เคกไม่สั่น โอ้โห นี่ เพราะผมก็ใช้ CR-V อยู่เหมือนกัน ผมใช้ CR-V มาทุกรุ่นทุกตัวแล้ว ผมว่าผมชอบ ขับนิ่ม ทุกรุ่นและหน้านะ รูดได้หมด แล้ว บอกเลยว่าของดี
You ready, B? Let's go get 'em.
นะครับรถสวยบอกต่อพี่นะครับคันนี้ก็ขายไม่แพง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจทักแชทข้อความมาได้นะครับ อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครนะครับ ถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars นะครับ นี่ครับ รถสวย รถเดิม รถแท้นะครับ ถ้าใครใครสนใจนะครับ ก็ติดตามข้อความทักแชทมาได้นะครับ ก็เป็นไรอะอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใคร ถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ